สวัสดีค่ะ เพื่อนครูแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะคะ มีหลายคนนะคะอยากจะสร้างคำถามเกมออนไลน์ใน Kahoot ว่าสร้างอย่างไร วันนี้ครูเอจะมาแนะนำให้นะคะว่าสร้างไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องมี Gmail ของตัวเองนะคะ ลงชื่อเข้าใช้ใน Gmail ก่อน Google ก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดที่ Google นะคะ เมื่อไปเปิดที่ Google เสร็จแล้วนะคะ ให้พิมพ์คำว่า Kahoot นะคะ พอดีว่าครูเอเนี่ยพิมพ์ไว้แล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันแรกเป็น Play Kahoot สำหรับเราเล่นเกมกับคนอื่น เราก็ใส่รหัสได้เลย แต่เราจะสร้างแล้วเข้าไปที่นี่เลยค่ะ Kahoot Learning Game นะคะ อันที่สองเรากดปึ้งเข้าไป พอกดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีข้อสอบอยู่เดิมเรากดล็อกอินได้เลยค่ะ แต่สำหรับคนที่มาใหม่นะคะ ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย เราเข้าไป Sign up ก่อนค่ะ Sign up นะคะ คนที่เริ่มใหม่เลยนะคะ Sign up ปุ๊บ เราเป็นครูใช่ไหมคะ เราก็เป็น teacher เราจะสร้างนะคะ ถ้านักเรียนจะสร้างนักเรียนก็กดไปที่ teacher เหมือนกันนะคะ เพื่อจะสร้างคำถาม กดปึ้งเข้าไปที่ teacher เสร็จแล้วมันมี school กับ higher education เรากดไปที่ higher education นะคะ กดอันที่สองนะคะ ปึ้งเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ Gmail Gmail ของเราลงไปนะคะ Gmail ของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ Sign up Sign up กับอะไร Sign up กับ Google Continue with Google เลือก Gmail อันใดอันหนึ่ง คุณครูเนี่ยมี Gmail สองอัน ก็เลือกอันเดียว คุณเลือกอันนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะซิงค์เข้าไปในโปรแกรม Kahoot นะคะ รอสักครู่หนึ่ง มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ พอขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาปุ๊บ เราจะสร้างคำถาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยครูเอ๋เนี่ย มีข้อสอบที่ทำไปแล้วอยู่ใน library นะคะ อยู่ในห้องสมุดอันนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยครูเอ๋สร้างไว้แล้วเต็มไปหมดเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ สร้างไว้เยอะแยะมากมายไว้เล่นนะคะ เกมเต็มไปหมดเลยนะคะแต่เราไม่เอานะคะ ให้กดไปที่ Create C R E A T E กดปึ้งเข้าไป มันจะเป็นการสร้างข้อสอบ ก่อนการสร้างข้อสอบก็ต้องไปสร้างปกมันก่อน เราจะเอาปกเป็นเรื่องอะไร เช่น เราเอาจะเป็นเป็นคำถามคำถามวิทยาศาสตร์ แล้วก็ enter Kahoot title ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปึ้ง เราจะสร้างหัวเรื่องก่อน เอาเป็นเรื่องของเอ่ แรงละกันแรงอ่า ค่ะเอาเป็นเรื่อง แรง กับการเคลื่อนที่ นะคะ เราก็เขียนไปค่ะ เสร็จแล้ว เราได้ละเรื่องนะคะเราไปดูเราจะเอาภาพอะไรน่ารักน่ารักหรือจะเอาภาพเกี่ยวกับแรง นะคะเราก็ไปกดตรง change ตรงนี้นะคะจะมีภาพหน้าปก ภาพหน้าปกก็จะมีให้เราเลือกเต็มเลยนะคะนะคะแต่ถ้าเราไม่เอาภาพเหล่านี้ที่เป็นหน้าปกเนี่ยเขามีให้เต็มเลย เราไม่เอาวันเนี้ยเราจะเอารูปอื่นที่เราโหลดเอาไว้แล้วเราก็ไปกด upload image กดปึ้งเข้าไปมันจะไปอยู่ใน ดาวน์โหลดนะคะสมมุติว่าเราพูดเรื่องแรงทีนี้เราก็โหลดอะไรไว้อ่า เรื่องแรงอ่าอันนี้ดีกว่านะคะ เราโหลดภาพไว้แล้ว เล่นโยกเยกดีกว่า นะคะเราก็กด Open นะคะก็จะเป็นภาพเด็กกำลังโยกเยกอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บนะคะให้บันทึก don't d o n e don't อ่ะกดไปเลยกดปึ้งไปเลยอ่ะกดเสร็จแล้วตรงนี้มันจะ setting ให้เราเป็นภาพปกเรียบร้อยเลย แล้วเราก็เริ่มสร้างข้อสอบข้อที่หนึ่ง สร้างเหมือนกับในเอ่อ Google Form อะค่ะสร้างคล้ายๆกันเลยค่ะ เราก็ตั้งคำถามเลยข้อที่หนึ่งมันจะรันให้เราเลยนะคะ แรง มีกี่ประเภทอ่ากี่ประเภทนะคะ แล้วเราก็เอาตัวเลือกใส่ไปสอง สอง ประเภทนะคะอ่า สองประเภท นี่เอาเป็นสามประเภท สาม ประเภทนะคะเราก็ใส่ไปนะคะมันสามารถแก้ไขได้นะคะ มันสามารถเข้ามาแก้ไขได้ตลอดเวลานะคะแต่แก้ไขครั้งสุดท้ายมันก็จะให้เราเซฟสี่ประเภทนะคะสี่ ประเภทนะคะ ตัวเลือกมีสี่ตัวช้อย อันนี้เป็นห้าประเภทละกันห้า ทำเหมือน Google Google Form เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าเราจะเลือกเฉลยข้อไหนอันนี้เราเลือกข้อข้อนี้ข้อสีฟ้าเราก็กดปึ้งเข้าไปก็จะมีตัวเลือกสีเขียวขึ้นมา เมื่อเสร็จแล้วปุ๊บให้กด save ค่ะ พอกด save ปุ๊บ อ่ามันจะถามว่าจะทำต่อไหมหรือไม่ทำ ถ้าทำต่อเราก็กด back to edit กด ปึ้งเข้าไปมันจะ save ข้อที่หนึ่งให้เราทีนี้เราจะทำข้อที่สองเราก็ต้องกด add question ก็คือขอข้อใหม่หรือถ้าเป็นตัวเลือกเดิม เราสามารถก๊อปสำเนาได้เช่นเฮ้ยตัวเลือกเหมือนเดิมนะคะตัวเลือกเหมือนเดิมเราก็กดสำเนาได้นะคะแต่ถ้าเกิดตัวเลือกไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วก็ add ข้อสอบอันใหม่ add ปุ๊บ มันก็จะมีคำว่า Q U I Z ขอข้อสอบใหม่ อ่ามันก็จะขึ้นข้อที่สองมาให้แล้วก็ถามไปอีกว่า นะคะ จูงสุนัขใช้แรงอะไรอ่า จูง สุนัขอ่าสมมตินะคะขุด จูงสุนัขใช้ แรงอะไรนะคะอะไร สมมตินะสมมตินะจูงสุนัขอันนี้แก้ข้อผิดได้แก้คำผิดได้ถ้าเราพิมพ์ผิดนะคะ จูง อ่าเป็นแรงดึง แรงดึง สมมตินะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างแค่สองข้อพอ แรงผลัก อืม อันนี้แรงแรงแม่เหล็กอ่าสมมตินะคะ แรงแม่เหล็ก แล้วก็สร้าง อีกอันเป็น แรงเสียดทานอ่ะ อ่ะ เสียดทาน พอได้อย่างนี้เราก็เฉลย จูงสุนัขใช้แรงดึงแล้วก็เฉลย พอข้อสองจบปุ๊บทำไปเรื่อยๆค่ะ add question ไปเรื่อยๆจนถึงข้อที่ สิบแต่ในกรณีที่ตัว choice เนี่ยเป็นตัวเหมือนกันเลยมีแรงดึงแรงผลักแต่เปลี่ยนโจทย์อย่างเดียวใช้ก๊อปสำเนาค่ะตรงนี้มันจะเป็นสำเนา อย่างข้อสามเราจะเอาตัว choice เดิมแต่เราขี้เกียจพิมพ์แล้วก็ก๊อปสำเนา มันก็จะขึ้นมาข้อสามเหมือนเดิมเลยแต่เราเปลี่ยนข้อเช่น อ่าชักกระเยอะใช้แรงอะไรชักกระเยอะ ใช้ แรงใด เนี่ยนะคะตัว choice ก็เหมือนเดิมเราก็ไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่ให้เมื่อยอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้ว ทำไปเรื่อยๆจนครบข้อที่สิบ หรือยี่สิบก็แล้วแต่ เราก็พอละเราก็ไปกด save พอกด save ปุ๊บ อีตรงนี้เราเอาเป็นแรงกับการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะเป็นรูป คนโยกเยกเรากด save ปึ้ง เข้าไปปุ๊บ เราไม่ play แล้วเราจบแค่สิบข้อสมมติสิบข้อแล้ว เราก็เป็น โดน D O N E หรือเขาบอกว่า test this Kahoot ให้เรา test ว่าที่เราทำไปอ่ะ มันมาจริงไหมแล้วก็ไปกด test นะคะกด test ปุ๊บมันจะขึ้น โทรศัพท์กับขึ้นหน้าจอของเรา เราก็ไปทดสอบกดคลาสสิก มันก็จะแสดงรหัสออกมา ทดสอบกับตัวเองก่อนก่อนที่จะไปเล่นกับเด็กว่า มันใช้ได้จริงไหมรหัสมันออกมาเป็นหนึ่งเจ็ดสามสามหนึ่งห้าเราก็มากดสมมติว่าเป็นโทรศัพท์นักเรียน นะคะ หนึ่ง เจ็ด โทษทีค่ะ หนึ่งเจ็ดสามสาม หนึ่งห้าเอาละ enter เด็กๆก็จะ enter พอ enter เข้ามาปุ๊บเขาจะบอกว่าอ้าวแล้ว nickname ชื่ออะไร อ้าวชื่อ เอ เอ อ่า nickname ชื่อ เอ หรืออะไรอ่ะ ลุงตู่อ่าสมมติอ่ะไม่เอาไม่เอาลุงตู่ เอา เอแล้วกัน เอ๋อ่า เอ๋คนเก่งอ่าสมมติ เอาชื่อสวยๆนะเอ๋คนเก่งปุ๊บ กด go โอเคปุ๊บมันก็จะมาดีดขึ้นที่หน้าจอของคุณครูเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็ลองสตาร์ทดูซิว่าที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้สามข้อทดลองทดลองมันขึ้นจริงไหมเราก็มาดูทดลองอีตรงปุ่มเนี้ยตรงใกล้ๆสตาร์ทเนี่ยเป็นปุ่มเสียงนะคะก็สามารถเปิดเสียงคลอไปด้วยเพื่อเพิ่มความสนุกสนาน นะคะ เพิ่มเสียงนะคะหรือเราไม่เอาอันนี้เราเอาอันนี้ มันเปลี่ยนเสียงได้ค่ะ นะคะตรง ตัวโน้ตเนี่ยมันเปลี่ยนเสียงได้ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้ดิสโก้ ก็ได้ นะมีเสียงให้เลือกเยอะแยะเลย นะฮะ แล้วแต่เราชอบ มีเสียงเยอะมากมายเลยค่ะเนี่ยให้เลือก นะคะอินเดีย อ่าเอานี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า เสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทอันนี้คลอคอไว้เสียงดังเกินกดสตาร์ทพอกดสตาร์ทปุ๊บหัวข้อที่เราพิมพ์แรงกับการเคลื่อนที่จะขึ้นที่หน้าจอเรามันจะนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งปุ๊บมันจะขึ้นคำถามแต่ในโทรศัพท์นักเรียนจะขึ้นแต่สีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเห็นหน้าจอนะคะ มันก็ขึ้นมาเมื่อกี้ที่เราเขียนว่าแรงมีกี่ประเภท เขาก็จะครูก็ตั้งเวลาไว้ที่สามสิบ เอ่อยี่สิบวิ นะคะสมมติกดอาสีฟ้า ถูกด้วยนะคะพอถูกปุ๊บเด็กก็จะมีคะแนนโชว์ ครูก็จะมีคะแนนโดยกด next นะคะ อ่าเอคนเก่งได้หกร้อยสี่สิบสามจะตรงกับที่โทรศัพท์มือถือของนักเรียน ไปข้อต่อไปเลยค่ะทดสอบเราทำไปสามข้อ จูงสุนัขใช้แรงอะไร มีแรงดึงแรงผลักปุ๊บเอ้านักเรียนบอกแรงดึงอ้าวแรงดึงถูกต้องด้วยนะคะ กดดูอ่าเอคนเก่งได้คะแนนเพิ่ม นะคะเราก็ไปข้อต่อไปจนครบข้อที่สิบ จนครบข้อที่สิบ นะคะ ชักเยอะใช้แรงอะไรอ้าวเรากดไปเลยใช้แรงดึงอ่า ถูกอีกแล้วนะคะเด็กคนนี้เก่งจังไปดูซิ จบละมาดูที่หนึ่งใคร ก็จะมีที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่งไม่ปรากฏที่สองไม่ปรากฏ ที่สามไม่ปรากฏที่สองไม่ปรากฏแต่ที่หนึ่งปรากฏคือใคร เอ๋คนเก่งเห็นไหมคะ มันก็จะสรุปก็เป็นการแข่งขันเกมออนไลน์โดยใช้ คำถามเกี่ยวกับวิชาการเข้าไปสอดแทรกเด็กก็จะลุ้นนะคะแล้วก็ตื่นเต้น อันนี้เป็นอันว่าเทส โอเคสำเร็จนะคะเรียบร้อย นะคะแล้วก็ next นะคะ อันนี้คือการ ทดสอบนะคะพอเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ กลับสู่หน้าจอเดิมแล้วก็ไปกดตรงลูกศรกลับ ออกก็ได้ค่ะกดตรงนี้ค่ะกดตรง Kahoot นะคะเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บเราทดลองเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ D O N E ออกค่ะ พอออกนี่ไงคะ อันนี้เลย อันล่าสุดสามข้อที่เราสร้างมันก็จะมาขึ้นรูปขึ้นเรื่อง แล้วก็จำนวนข้อ เราสร้างไว้สามข้อ มันก็ขึ้นสามข้อ ถ้าเราสร้างไว้ สิบข้อ มันก็จะขึ้นมาสิบข้อสิบข้อสิบข้อนะคะ เอาหน้าปกใครก็ได้ เอาหน้าปกหลานมาใส่ก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของเราจะติวใครนะคะ เราก็หาหน้าปกสวยๆมาใส่ นะคะ เวลาเลือกเรื่องในการเล่นเกมกับนักเรียนก็จะได้จำได้ง่าย ๆนะคะ นี่คือวิธีการสร้างคำถาม แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างคำถาม กลับไปที่ Kahoot ใหม่นะคะ ถ้าเราสร้างคำถามแล้วเราเสร็จหมดแล้ว เราไม่มีอะไรแล้ว เรา exit กดออกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่สร้างแล้วมีคำถามเยอะ เราไปกดที่ library มันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จจบก็คือ ปิดนะคะ ก็คือจบเรียบร้อยพอครั้งต่อไป เนี่ย เราสามารถจะมาสร้างต่อได้ อย่างเช่นค้างไว้ข้อสามเราก็มาสร้างครบข้อได้ นี่คือวิธีการนะคะ โอเค วันนี้ ครูเอ๋ก็แชร์ไว้ในการสร้างคำถาม Kahoot หรือเกมออนไลน์ใน Kahoot นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆและเพื่อนครูจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ หากชอบใจกดไลค์กดติดตามนะคะ วันนี้ครูเอ๋ ให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเกมออนไลน์ Kahoot เป็นเกมการศึกษา เพื่อความเพลิดเพลินในช่วงเรียนออนไลน์ ขอให้มีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครูเอ๋ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ